รังเอ็นมากครับผมนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะรัง น้ำหนักหรือว่าอะไรสักอย่างครับ ดูไม้โน่นขึ้นไปอยู่โน่นนะ หรือว่าลมพัดอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมก็มัดเชือกเอาไว้นะ เดี๋ยวไปดูด้านในครับผมนะครับว่า จะมีน้ำผึ้งมากน้อยเพียงใดครับผมนะครับ แต่ดูประชากรผึ้งทั้งหน้าและหลังนั้น เยอะมากครับผมนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2นะฮะ โอ้โห ร่วงฮะ เพราะว่าตอนนี้มันบ่าย 2นะครับ ช่วงที่ว่าผึ้งมัน ดุสักหน่อยครับผม โอ้โห ร่วงฮะ รังไม่สมบูรณ์แบบ โอ้โห เสียดายมากครับรังร่วงรังขาดนะครับ มาดูด้านในครับผม เนี่ย รังขาดครับ ร่วงนะครับ ดูว่า เสียดายมากน้ำหวานนั้น ขาดร่วงหมดแล้วครับผม ถ้าไม่จับก็ไม่รู้ว่า น่าจะไปแล้วครับนะครับ เสียดายสุดๆดูว่า โอ้ยเสียดายจริงๆ เอาเท่าที่เอาได้ครับผม ประชากรเยอะมากนะครับรังนี้ นางพญาออกแล้วครับ มีแต่ลูกครับผมลูกผึ้งนะเต็มเลย ดูน้ำผึ้งมีไม่เยอะครับผม แต่ลูกผึ้งนั้นเยอะ ตัวอ่อนนะครับเยอะ โอ้เสียดาย รังหัก นะครับหลุดโค่นครับผม เสียดายมาก โอ้ย โอ้ยร่วงครับ เดี๋ยวต้องเอาจับเสร็จต้องเอารังนี้ไปซ่อมก่อนนะครับผมเดี๋ยว แล้วก็เอารังอื่นมาวางไว้ก่อน น้ำหวานพอได้กินอยู่นะ เสียดายมากเลย ร่วงโอ้โห ดูว่าเละเลยฮะ หัวน้ำ เละเลย เนี่ย โอ้ ร่วงกระจัดกระจาย ด้านในรังก็ สกปรกนิดหน่อย นะครับใบไม้ เป็นที่น่าเสียดายมาก ไม่อยากจะตัดเลยที่จริง มันไม่ถึงเวลาโอ้ยเห็นไหมร่วง เนี่ย หัวน้ำก็พอได้กินอยู่แล้ว เนี่ย ลมพัดแล้วก็ทำให้รังมันโยกนะครับผมเสียดายมาก ประชากรเยอะอยู่ที่จริงนะครับ ไม่น่าเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะ เคาะรังออกให้หมดครับผมนะครับแล้วก็ เอารังอื่นมาวางแทนนะครับเอารังนี้ไปซ่อมก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะเอารังอื่นมาวางไว้ นี่นะครับผมจะเอา รังอื่นไปใส่ไว้นะครับ ในนี้นะครับ อันนี้เป็นรังใหม่ที่ย้ายมาจากฝั่งโน้นนะครับ โล่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันจะ อยู่หรือเปล่านะครับ ประชากรเยอะมากนะครับรังนี้นะครับไม่ใช่พูดเล่นนะครับ เยอะจริงๆครับผมดูนะครับ เยอะจริงๆครับ นางพญาก็ไม่สนครับผม <laughs> ไม่จำเป็นต้องสนใจครับผมนางพญานะครับ เพราะว่า ยังไงมันก็ ย้ายอยู่ดีครับผมนะครับ แต่อันนี้ที่ผมวางก็คือเพื่อที่จะ ให้มันเป็นทางเลือกก่อนนะครับผมเผื่อมันไม่ย้ายครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวเอารังนี้ไป ยิงตะปูให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็อุดรูรั่วแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาไปไว้ที่อื่นก่อนครับผมรังนี้นะครับ เป็นรังเดิมของมันนะครับผม ปัดกวาดออกให้หมดครับผม เดี๋ยวไปซ่อมกันก่อนครับผม รังนี้เอาไว้ อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นรังใหม่ทนนะครับผมหนาอยู่เป็นไม้กระท้อนนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวยังไงมันก็ถ้ามันอยู่มันก็ อยู่ครับผมถ้ามันไม่อยู่ก็ไม่อยู่ครับผมอะไรก็รั้งมันไม่อยู่นะครับ ผึ้งนะครับ ต่อให้เราทำดีแค่ไหนมันก็ถ้ามันไม่อยู่มันก็ไม่อยู่นะครับ อันนี้ที่ผมจำเป็นต้องทำแบบนี้เพราะว่ารังมัน ผุแล้วนะครับ ลมพัดแล้วก็ทำให้ มันโยกครับผมแล้วก็ร่วงเกิดการร่วงขึ้นมานะครับ ดูครับน้ำนะครับ เนี่ย ตัวอ่อน สร้างตัวเยอะกว่านะครับประชากรเยอะนะครับผมสร้างประชากรเยอะนะครับไม่ค่อยจะสร้างหัวน้ำหวานสักเท่าไหร่นะครับ ทางนี้นะครับ เนี่ย เสร็จครับผมนะครับ โอเคครับผมนะครับ ส่วนที่ได้ก็ เนี่ย ก็พอได้กินแล้วครับ มันเกิดจากรังมัน ผุพังนะครับก็เลยจำเป็นต้องจับนะครับที่จริงผมไม่อยากจะจับนะครับแต่ว่า ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับดีกว่าเสียน้อยเสียยากมากเสียง่ายนะครับ ดีกว่าศูนย์เปล่านะครับยังไงก็ ยังพอได้กินครับผมน้ำหวานแล้วก็ตัวอ่อนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงผึ้งนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับก็ ไม่ได้เก่งครับผมแต่ก็สามารถ ทำให้ นะครับแนะนำให้ผึ้งนั้นเข้ามาอยู่ได้นะครับผมเพราะว่าผมก็เลี้ยงมา15 ปีนะครับ15 ปีผมก็ทำมาแบบนี้นะครับ แต่ละปีก็ แจกบ้างขายบ้างนะครับ แล้วก็ให้ผึ้งได้ขยายพันธุ์นะครับผมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมแล้วหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตครับผมนะครับว่ามันจะอยู่หรือไปนะครับรังนี้นะครับว่ามันจะอยู่หรือไป แล้วก็ถ้าไป ในบริเวณสวนปาล์มนี้นะครับผมก็วางรังไว้ประมาณ20 ลูกนะครับคิดว่ามันน่าจะไปลงลูกใดลูกหนึ่งบ้างแล้วครับนะครับ ตอนนี้ก็ในสวนก็มีประมาณ10 รังครับผมนะครับ10 รังนะครับ โอเคครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับผมกับช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆครับผมนะครับ มีทั้งการเลี้ยงผึ้งแล้วก็การหาปลานะครับผมการหากินนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ล่วง สุดยอด สุดยอดมาก หวานเจี๊ยบ บ๊ายบายครับ